สวัสดีครับวันนี้เรามา รีวิวนะครับว่าวแม่ลูก อ่าที่ไม่ เราทำเพื่อ โชว์เฉยๆนะครับเราไม่ได้ มีเอามาไว้เล่นครับอันนี้เป็นว่าวทรงห้าเหลี่ยมนะครับของทางบุรีรัมย์นะครับ เมื่อกี้ซึ่งมีการ จัดแข่งขัน ว่าว แอกยักษ์ว่าวแอกโบราณและว่าวแอกพัฒนาว่าวแอกเยาวชนนะครับ ที่อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับ เมื่อกี้เองนะครับ วันที่สิบสี่ สิบห้านี่ อันมีตัวแบบนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับ นะครับเดี๋ยว นี่ครับ อันนี้เราทำเองครับเพิ่งทำเมื่อกี้ครับ เศษกระดาษยังมีครับ ตัวนี้เป็นทรงห้าเหลี่ยม นะครับ พับประกบกันนะครับพับประกบกันประกบกันอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัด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  พอตัดข้างบนตรงนี้เสร็จ แล้วก็พับให้ข้างบนกับข้างล่างมันเท่ากัน นะครับ บนกับล่างนี่เท่ากันนะครับต้องตรงนี้ เนี่ยต้องมาประกบกันปีกตรงนี้ต้องประกบไม่งั้นมันจะไม่สมดุลนะครับ ครับ นี่ โฉมครับ เออเราก็ ถ้าอยากขึ้นนี่ผมก็เคยทำนะครับ เอาไม้กวาด มาใส่นะครับไม้กวาด มาใส่ไม้อะไรนะเขาเรียกว่าไม้ทางมะพร้าวบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ไม้ทางมะพร้าวที่ต้นมะพร้าวนะครับ ไม้ที่ก้านมะพร้าว เราก็เหลาเหลาเหลาหรือจะเอาตามไม้กวาดทางมะพร้าวมาก็ได้ก็มาติดตรงนี้ติดตรงนี้เอาเทปติดนะครับ อ้าวตัวนี้ผ่านไปครับ ต่อไปครับมาแล้วว้าวว้าวว้าวแทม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 ว้าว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 ครับ ตัวนี้เป็นว่าวแม่ลูกครับ ขนาด เออเล็ก นะครับ เป็นปีกแบบ ทรง บ้านๆของเราครับ ตัวนี้ก็ทำเหมือนตัวเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ประกบกันนะครับ แนะนำครับ ลองทำดูแล้วก็ใส่หางแล้วก็ลองไปวิ่งดูครับ เขาก็อย่าให้เขานั่งครับ เขาเชื่อ เราก็ทำนะครับ อ้าว วันนี้มีว่าวอยู่สองตัวครับ สองตัวครับ ลืมออกเสียงรอเรือรอลิงอย่างชัดเจน เราเป็นคนไทย นี่ครับ วันนี้โอเคฟินขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ